คดีเกี่ยวกับอย่างนี้ เจ้าของบริษัทต้องอยู่กับตัวคนขับอยู่ตลอด
อืม คนขับ เออ
ไม่รวมประกันหรืออะไรมันต้องมาแล้วนะที่เกิดเหตุ
แต่เขาก็ไม่มา
ใช่มันต้องตกที่นายจ้างเป็นผู้ว่าจ้างไม่ได้ตกที่ลูกจ้าง
อ่า พอรถ
เพราะรถเจ้าของก็คือเจ้าของบริษัทถูกไหมพี่สมานขับรถเฉยๆ
ใช่
เรื่องกงเรื่องแก๊สอะไรคนติดมันต้องเป็นเจ้าของบริษัท
ใช่คนคนขับไม่รู้ว่าการซ่อมบำรุงคนขับไม่สามารถที่จะ นั่นแจ้งได้ก็จริงแต่ขึ้นอยู่กับนายจ้างจะทำไม่ทำคุณจะให้คนขับโยนให้คนขับอย่างเดียวอ่ะมันไม่ถูกต้อง
อืม อืม
ตอนนี้เหมือนกับเป็นแพะรับบาปแทนเจ้าของบริษัท คุณผู้ชมคะเพราะว่าเจ้าของบริษัทรถบัสเขาไม่ได้ติดคุกแต่สมานติดคุก
อืม
แล้วที่ผ่านมาส่งทนายความมาไม่ได้ช่วยเหลือยื่นประกันตัวให้กับสมานเลยนี่คือไม่สนใจเหมือนกับลอยแพเลยอ่ะก็มองว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่สมานตัดสินใจหลบหนีคือมันผิดพลาดจริงแต่ก็เชื่อว่าตอนนั้นเพื่อนน่ะก็มาตั้งหลักแต่เขาก็ไม่ควรกลายมาเป็นจำเลยสังคมแบบนี้พูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุของบริษัทเนี้ยเมื่อเจ็ดปีที่แล้วตอนนั้นคนขับก็กลายเป็นจำเลยติดคุกอีกเหมือนกัน
คุณผู้ชมฮะแล้วเพื่อนคนนี้เป็นคนที่ทางด้านของคุณสมานโชเฟอร์เนี่ยเหมือนกับว่าบอกว่าผมไปตั้งหลักใช่ไหมไปหาเพื่อน
อืม
แล้วเพื่อนคนนี้บอกว่าสมานเองร้องห่มร้องไห้ตลอดเวลาที่คุยกับผมแล้วผมก็เกลี้ยกล่อมให้สมานมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
วินาทีสำคัญที่สมานหลบหนีออกไปจากที่เกิดเหตุค่ะวันนี้อมรินทร์ทีวีได้กล้องหน้ารถตู้โดยสารวันที่หนึ่งตุลาตอนบ่ายสามสิบหกนาทีเหตุเนี่ยเกิดตอนประมาณเที่ยงครึ่งเนาะ แล้วหลังจากนั้นสมานก็หายไปออกจากบริเวณดังกล่าวคุณผู้ชมคะขึ้นรถตู้มาแล้วก็เดินทางไปที่บ้านของคนสนิทในจังหวัดอ่างทองนี่กล้องวงจรปิดตัวนี้ นั่งรอรถอยู่สักพักหนึ่งพอรถมาถึงก็ขึ้นรถนะคะ แล้วก็ปลายทางเนี่ยไปลงที่แถวแถววัดแห่งหนึ่งที่อำเภอวิเศษชัยชาญที่จังหวัดอ่างทองค่ะเห็นบอกพอลงรถก็เข้าไปในซอยกองช้างเพื่อจะไปหาเพื่อนก็คือคุณสมบูรณ์สุดท้ายแล้วสมบูรณ์ก็เลยเกลี้ยกล่อมสมานให้ไปมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่ศาลไม่ให้ประกันเพราะหนึ่งยังติดต่อบริษัทยังติดต่ออะไรไม่ได้ที่ว่าจะมาเข้ามารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอผมไปที่ศาลไม่มีใครมาเลยแม้กระทั่งทนายก็ไม่มีใครมาคดีเกี่ยวกับอย่างนี้ เจ้าของบริษัทต้องอยู่กับตัวคนขับอยู่ตลอด
อืม คนขับ เออ
ไม่รวมประกันหรืออะไรมันต้องมาแล้วนะที่เกิดเหตุ
แต่เขาก็ไม่มา
ใช่มันต้องตกที่นายจ้างเป็นผู้ว่าจ้างไม่ได้ตกที่ลูกจ้าง
อ่า พอรถ
เพราะรถเจ้าของก็คือเจ้าของบริษัทถูกไหมพี่สมานขับรถเฉยๆ
ใช่
เรื่องกงเรื่องแก๊สอะไรคนติดมันต้องเป็นเจ้าของบริษัท
ใช่คนคนขับไม่รู้ว่าการซ่อมบำรุงคนขับไม่สามารถที่จะ นั่นแจ้งได้ก็จริงแต่ขึ้นอยู่กับนายจ้างจะทำไม่ทำ
อืม อืมอืม
คุณจะให้คนขับโยนให้คนขับอย่างเดียวอ่ะมันไม่ถูกต้องเพราะกรณีเนี้ยมันเคยมีเหตุมาแล้วก่อนที่ เขาจะขับเนี่ยมันมีที่ว่าประสบอุบัติเหตุมาแล้วแต่คนขับเก่า
อืมอืมอืม
ปล่อยคนขับเก่าติดคุก
เจ็ดปีก่อนปะ
ใช่
อ๋ออันนั้นคนคนติดคุกไปแล้ว
ใช่
แล้วเขาออกมายังพี่
น่าจะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ตามที่ว่าเมื่อวานได้ข้อมูลจากทางช่างของบริษัท คนขับขาหักก็ไม่มาดูไม่เยียวยาคนขับเก่า
สนุกกับฟีเจอร์ Poll and Vote แจกรางวัลใหญ่ตลอดทั้งปี สามสิบสี่ เอช ดี App โหลดฟรี โหลดเลย